เอากราบสวัสดีครับชาวเกมทุกคนครับ เราจะซ้อมทีมภายในแคนครับซ้อมทีมกับคนภายในแคนนะครับผม
เล่นเล่นลมละลาย
เอาล้มละลายนะครับห้ามซื้อคูณทั้งสิ้นครับผม เป็นอะไรที่ค่อนข้างดูดีใช่ไหมล่ะ เอาไปพร้อมกันยังครับผม เราก็มาแบบว่า ซ้อมทีมกับคนในแคนนะครับ ซึ่งแคนเราก็มีแข่งกับชับมิดแบบบ่อยๆนะครับ แป๊บหนึ่งครับผมเช็คเครื่องรางก่อนเดี๋ยวพลาด โอเคครับผม จังหวะนี้ไม่รอช้าเข้าไปเลย ล้มละลายเท่านั้นนะผมจังหวะนี้ คอนเจสติน หมูสามเมืองโหแต่ละคนแม่งน่ากลัวโหดูดิ มีสามลุงสามหลัง โอ้โห เราจะไปสู้เขาได้ไหมเนี่ยพี่ฟ้า เจ็ดโอ้โหมาถึงเจ็ดอะ เชื่อเลย
แปดลูกแปดแปดนะแปด
ไปไปแล้วบิน
เล่นล้อมนะ ไปในการนั่งว่าอย่างนี้นะ
โอ้
เว้ย
ของปีมีในโลกครับผมจังหวะนี้
พี่หนึ่งพี่หนึ่งอย่าพูดคำหยาบ
ไม่ต้องไม่ต้องชมมากครับผม
พูดจังเลยโดนปีเลย
ของฟรีมีในโลกครับผม
นะครับอีกแน่น
พี่หนึ่งพี่หนึ่งว่าออฟนี้ถือว่าดีไหมครับ ที่ซื้อฟรีแล้วก็บินเนี่ย เอาระวังดาบผมออกนะครับ ไม่ออกโชคดีไปครับผม ดาบเรานี่แม่งเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง ดับเบิลเริ่มแสดงศักยภาพมาแล้ว
จะรอดไหมเนาะ
ผมผมต้องพูดคำนี้ครับผม เจ็ดเลยพี่ฟ้าเจ็ดเลย
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
หกรอดไป พี่ฟ้าเล่นเกาะหรือเปล่าเนี่ยห้ามซื้อเกาะนะผมบอกไว้ก่อนใจจริงกะเล่นเกาะชัวร์เลย เบิ้ลสองครับผม พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่ง พี่หนึ่งว่าผมลองไปรูดดูดีปะอุ้ยแม่งมือโคตรแรงเลยแต่เนี่ยเลย เชิดอย่าเชิดผมดิ เชิดผม สาม
เวรกรรม
อื้อหือ ไปซะ อย่ามาซื้อเมืองผม มาซื้อเมืองอะไรของผมเนี่ย
อย่าเลยตัวสร้างตัวอย่างมาสร้าง
ไปก่อนหมดปัญหาไป
บินอีกแล้ว โอ้โห
ไป ผมผมทำบั๊ก
ดีว่าการนางไม่หาย
ผม ผมทำบั๊กไม่ดีเหรอ ผมผมโกงอยู่เนี่ย
ดี
โคตรเหี้ยเลย อ่าตังค์น้อยใช้
โกงมาก
ไม่มีตังค์จ่ายเลยโหพี่ทำไมจนขนาดนี้สัมภาษณ์หน่อย แดเนียลต้องกำจัดแดเนียลทิ้งไปตัวหนึ่งก่อน เพราะว่าแดเนียลมันเยอะเกิน ต้องไปลองดึงอ่ะผมว่าจะลองไปดึงอ่ะจะได้ผมไม่รู้ ฮะ พี่หนึ่งพี่หนึ่งว่าดึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ออกน้อยปะ พี่หนึ่ง
ตัดกันนางฟ้า
ดึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ออกน้อยปะ
อะไรนะ
ดึงอ่ะดึงฮะ
อะไรสิบเปอร์เซ็นต์
ดึงอ่ะดึงแลนด์มาร์กอะดึงเข้าแลนด์มาร์คห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าน้อย
อ๋อไม่ค่อยออก ไม่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะก็เหมือนกับลูกข่างที่ว่าลูกข่างดึงสี่เจ้ามันก็ไม่ค่อยออกนะเท่าไหร่นะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบดู
พี่ฟ้าอย่าลืมนะ
ถ้ามาไม่ค่อยออก
เขาห้ามคูณนะพี่ฟ้า มาเร็วมาบินเร็วบินเลย ไม่บินฮะ ทำไมถึงไม่บินทำไมถึงทำกับฉันได้
โอ้ยเหนื่อย
อืม จะสร้างปะเนี่ยโอ้โห โคตรจะเฟี้ยวเลย อืมเป็นที่พิเศษอีก โชคดีแบบสุดๆอย่าทำผมเลย เห็นปะ
เที่ยวเราเที่ยวเที่ยวเที่ยว
ไหวอ่ะ
มันมีแค่นั้น
โอ้โห
โดนแล้ว
ไหวอ่ะเนี่ย
จบแล้ว
รถไหม
นวลเดียวเดี๋ยวมันต่อยปัน แล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาผมดิ
เลย ถึงไปดีเลย เหลือสิบสองไม่ถึงอะไรเดียว คิดว่าอะไรไปทำมันนะ อุ้ย
พี่ฟ้าเอาตังค์มาให้ผมหน่อย พี่ฟ้า
เอาไว้ดิ
ขอบคุณขอตังค์เอาตังค์มาให้ผมหน่อย ทำไมต้องใช้การ์ดนางฟ้าด้วยไม่เข้าใจ
เอาเหรอไม่ใช่เหรอพี่ไม่รู้
ไม่อยากจะทำร้ายใครบางคนก่อน แบบผม สี่ว่าหลาน
เฮ้ย
โอ้ยยิ้ม ร้อน ถึงไหนไม่ยอมไม่ได้ บินพอไหมนั้น ไม่เคย เป็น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 
ไปตังค์แล้ว
นัว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ อ๋อนึกว่าจะมาเชิดผมใจเย็นผมบอกก่อนเลย
เอาเลยต้องเป็นตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเชิดผมดิหูผมไม่ค่อยมีตังค์กินข้าวเช้าแล้วเนี่ย
ไม่มีเมืองขอขอไหม
เดี๋ยวเพิ่งเชิดผมนะผมไม่มีตังค์กินข้าวอยู่ พี่ฟ้านี่การจบคูณหรือไงเนี่ยดูจากเมืองแล้วเนี่ย ใจเย็นพี่ ใจเย็นทำอะไรมีอะไรปรึกษากันได้ ใครบังอาจเนาะ แปดได้ไหมจัดไป
ยอม
โอ้รอดไป อืมแพงอยู่ไหม พี่จอบนี่โดนประจำเลยเนี่ยผมนี่ก็ชอบแกล้งพี่จอบเลยเลย พี่จอมครับผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจเนื่องจากว่าพี่อยู่ใกล้แลนด์มาร์คผมมากเกินไป
ได้ยังไหม
โอ้ขอบคุณมากเลย
จำได้
เอ้าไข่เมืองเฉย ใจเย็นพี่ พี่กู้ไปยังไง
กูจำ มันแค่พูด แล้วก็เรื่องนั้น เรื่องเดียว อะไรอย่างเดียว
อืม ช่วงนี้จนแฮะ
เฮ้ยเราไปไปว่าเว้ย
พี่หนึ่งนี่รู้สึกว่าสามเมืองจะออกบ่อยเกินไปแล้วนะ เฮ้ยจะเพิ่งเชิดเชิดผมไปไหนพี่หนึ่ง ใจเย็นนี่ใจเย็น
ไม่ได้ไม่ได้
เชิดผมไปไหน
ผี
รอซื้อเลย ซื้อเลยเหรอ ดีมากพี่หนึ่งเขาบอกว่าดีมาก อะไรเนี่ยสามเมืองมาอุ้งมาออกกำลังจะไปซื้อเมืองข้างหน้าซะหน่อย
เอาดิ
เมืองไหนวะตังค์แม่งโคตรแพงเลย เลขเก้าได้ไหม ดับเบิลหาหาประแสงเอซิดอะไร ไม่รู้
ต้องจะมีตังค์บิน
เฮ้ยผมลบอะไรนี่ผมลบเยอะเลยเนี่ย
เออแต่ว่า
พี่จอมใจเย็นนะ ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แถมมาเชิดผมอีก ไหวเหรอ ชิบหายแล้วไง โอ้โหร้อยกว่าล้าน
ไหนบายบาย
ทำไมทำทำไมทำชั่วอย่างเงี้ย
บายบาย
ทำไมทำชั่วอย่างเงี้ยเฮ้ยถ้าผมกดออกนี่ผมลบอะไรเยอะปะ ลบเยอะปะ
ไม่เยอะ
แต่ถ้าไม่กดออกอะ
เสียไม่ไม่ไม่ถึงหมื่นหรอกไม่ไม่เท่าไหร่ เสียไม่เยอะ
ใช่เหรอ จะมีเยอะเหรอก็เห็นชั่วหน่อย
ครับ
นึกว่าจะเสียสักประมาณห้าหกแสนอะไรประมาณนี้ ดูดิ
ตอนนี้พี่กู้ได้เกือบสามร้อยเอ็มนะเสียหมื่นกว่า
เฮ้ยมันน้อยจัง
เลยไม่อยากลำ เลยวะ
หืมดาวผมไม่ค่อยแสดงผลเลย ตัดนางฟ้าก็ไม่ทำงาน
ร้อยกว่าเอ็มเนี่ยนะ
คูณสิบหกแดเนียล ไหวเหรอ
คิดว่าอะไรผมที่ว่าแบบ งานเข้าแล้วตกแล้วนะคุณที่บอกแล้ว เดี๋ยวพี่ขอล้อมก่อนนะ ก็ทางตอนมีเป็นร้อยนะ
เห็นว่าพี่ฟ้าคนสวยไม่เชิดอะคนสวยได้เปรียบไปเห็นปะดูดิ คนสวยไม่เชิดดูดิคน เก้า เอ็ม ไม่เชิดดูดิ ดูดิ เก้า เอ็ม ไม่เชิดอะไปเชิดคนร้อยกว่า เอ็ม ไหวเหรอ ดูดิโคตรโคตรโคตรอคติเลยอะ
เอาตังค์ก่อนแล้ว จนอยู่จน
จนอยู่โหมีงี้ด้วย
แบ่งๆกันใช้โอ้ขนาดดูไปได้เก็บสิบเอง
แน่ ตังค์เยอะเหรอ
ช่วงนี้ได้ช่วงนี้ได้ทำบุญบ่อยไงตังค์เลยเยอะเป็นพิเศษเอาตังค์ไปให้ใช้ ทำไมก็กล้องบินของพวกพี่ไม่ออกกันเลยครับผมสัมภาษณ์นะ
ปีกหักไง
ไม่รู้เป็นไรของผม
ลืมบินวันนี้
คราวที่แล้วตอนนี้กับพี่
ลืมบิน
คราวที่แล้วที่ผมเล่นกับพี่มันก็ออกแบบนี้ประจำใช่ไหม
ลืมพกบินมา
ออกถูกออกตั้งหลายตา double สิบ แล้วเราจะเล่นกันกี่รอบเนี่ย บินอีกบินตามพวกบินตามนี่ต้องเจอแบบว่า
สามรอบสามรอบ
ต้องเจอดาบอ่ะจริงๆพวกบินตามต้องเจอดาบอ่ะ แถมอีก
แน่
หน้าด้านไปซื้อเมืองเขาอีก
เคยตายไง
อืมโดนเชิดครับผม
ไม่เคยตายเหรอ
จะเอาอะไรอ่ะบ้าแล้ว บินด่วนไม่มีกัน
เลยให้คุณเป็น
ไหนดูซิ จอมพี่จอมต้องไปสร้างแลนด์มาร์กแล้วแหละเอาจริงๆอ่ะผมว่าเชื่อเชื่อผมปะอ่ะเชื่อผมไหมพี่หนึ่งเชื่อผมปะ เห็นปะ
ว่า
ไม่น่าเลยวะ ไม่น่าพูดเลย ทำไมกดวะ
นางฟ้าไปไกลๆนะถ้าไม่อยากสุขก็สุข
นั่นเอาแล้ว บินไม่มีขายเมืองไปเถอะล้มอะไรไป
เขาบอกว่านางฟ้าไปไกล
ล้มอะไรไปเถอะโอ้ยใจสู้ครับผมใจเด็ดเมืองก็มีแค่นิดเดียว เมืองก็ไม่ใช่ใช่ว่าจะแพงนะ
ก็สู้ไปงั้น
เมืองเมืองก็เหมือนว่าจะแพง
สู้ไป
จะไปดูดเขาเหรอแต่โดนเขาดูดกลับเป็นไงล่ะ ขายเมืองขายไปเถอะพี่เชื่อผม พี่ไม่สามารถต่อต้านอานุภาพของแบบแปลนสามหลังดูดครับผมจังหวะนี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้โอ้โหหกสิบเอ็ดล้าน เบาๆผมหกสิบเอ็ดล้าน
ดูไหมคุณทำท้องกันด้วยดู
ผมลืมบอกไปว่าห้ามใช้มิราจกับแดเนียลแดเนียลมันมันมันโหดเกิน
เกมมาแล้วครับ พี่เราเอ็ม
เอาแล้วจังหวะนี้
ต้อง
อืมโดนแล้ว
ได้
สี่เพื่ออะไรครับผม
ตายติดคุกไง
อืมใช้ติดคุก
ออกมาแล้วก็ค่อยเชิญไป
เอาแล้วพี่หนึ่งโดนแล้ว
เอ๊ะ อะไรวะ มีไหมวะโอ้ยมีกันแล้ว
ห้าสิบแปดโดนเฉยเก้า บินบินไหมจังหวะนี้ อัตโนมัติทำไมครับผม
เราได้
รอดเฉยประวัติศาสตร์ต้องจารึกเลยนะ พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ครับครับ
สายล้มละลายนี่ใช้ดาบดีไหม ไปเลยตามมึง ดูดดูดพี่หนึ่งไปดูดชัวร์ดูดิ ลองเสี่ยงดูดเปล่า จังหวะนี้จะลองเสี่ยงเปล่า อืม ดูดเข้ามา
บินทีที่ขอบินทีที่ ขอบินที่ ไปให้ไปไปให้เลยตรงนี้ไปก่อน
มานั่งมาแล้ว
ปยาเบน
โอ้ยคูณหกสิบสี่
พูดขุนแล้วด้วย
ห้าร้อยกว่าล้านครับผม
ขุนเท่าไหร่ละ
หกสิบสี่ โอ้ยมีแนะนำเล็กน้อย ไหวเหรอ
ก็
พี่หนึ่งว่าเครื่องรางผมมันไม่ดีไหมเลยแพ้เนี่ย
อะไรนะ
เครื่องรางผมแม่งงับกังมากเลย พี่หนึ่งต้องไปพี่หนึ่งเชิดชัวร์ จัดงานเอ็กโป เท่าไหร่วะ ร้อยแปดสิบสามล้านอื้อหือ ใส่เชิดของแท้เชิดให้พ้นบริเวณรัศมีคุณกะแล้วเชียว ไหวเหรอ
เดนเนียลหนีเดนเนียลหนี
เดี๋ยว
เดนเนียลหนี
ดูดเหมือนจะถึงนะ หูดูดแม่งไกลว่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
น่าจะดูดประมาณสักหกช่องนะกำลังดีนะพี่
ใช่
หกช่องนี่มันมันไกลไปไหมครับ
เอากูยังอ่ะกูเร็ว อย่างนั้นเล่นนาทีแรกกันนั้นถ้ากูเร็ว
นี่บอกเลย
โอ้โหเมืองเก้าไปเมืองถูกเป็นยิบมากนะครับ ถ้าเกิดจัดงานเอ็กโปนั่นเมืองหกสิบคูณหกสิบสี่จัดงานเอ็กโปได้เท่าไหร่ครับ เต็มที่แปดสิบใช่ไหมครับ
ซื้อกันลุกงานเลย
อือหือเมืองนี้เท่าไหร่ สิบห้าล้านพี่หนึ่งน้องเชิดแล้วล่ะจังหวะนี้ บินอีก เมื่อไหร่ เอาแล้วหายนะเริ่มมาเยือนแล้วครับผม ห้าร้อยกว่าล้าน
อุ้ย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  ยาวเวียนมานี่แล้วแล้ว โอ้โห ไม่ได้อยู่ใกล้ ทางปืนเลยชิบหายแล้ว
สมน้ำหน้า
เฮ้ยสมน้ำหน้าไหวเหรอ เอาแล้วพี่หนึ่งพี่หนึ่งรู้สึกว่าจะตกที่นั่งลำบากกันแล้ว
รู้สึกว่าจะเดินเยอะแล้ว
อืมตกมือตัวเองบ้าง โอเคเลยจังหวะนี้
โอ้ที่มันแม่ไปไม่พ้น เนี่ยนะ
อือหือได้ตังค์เป็นกอบเป็นกำไหวอะ ออฟน้ำหอมนี่มันดีจริงๆเว้ย กะเชิดแล้วก็หนี นี่กะเอาให้กระดูกหักกันไปข้างเลยใช่ไหมเนี่ย อ้าวแป๊บหนึ่งเป็นพี่จอมเป็นอะไรกันแลนด์มากันนักหนาเนี่ยผมสังเกตหลายรอบแล้วเนี่ย ดับเบิลซีดึงเบา ดึงออกครับผม อืมเบาๆเบามาก
คนแล้วคนแล้ว เก็บยิง
ตกลงมันจะเล่นเดียซีกันกี่รอบครับเนี่ย
เหลืออีก เก้ารอบจะแพ้แล้ว ยังไม่แพ้ ครั้งนี้เราครั้งนี้ยังไม่แพ้
บ้าน
อืมทำไมแลนด์มาร์คสองนี้แม่ง แล้วมันมาใช้อะไรกับเมืองถูกๆเนี่ยผมไม่เข้าใจ ตัวปีนี้ออกไม่รู้จักเวลาเวลาเลยนะ อืมพี่หนึ่งพี่หนึ่งจะกู้สถานการณ์กลับมาได้เปล่าต้องดูนะ อุ้ยแลนด์มาร์คพี่หนึ่งคูณสามสิบสองแล้วอะ ไหวเหรอ บินด้วยมีการยั่วยุให้
เลยอย่าวิ่ง
เอ้ยมีการยั่วยุด้วยอะไหวเหรอ จังหวะนี้ ดับเบิลสิบได้ไง ว่าพี่หนึ่งสุดยอด
อย่าวิ่งนะ ไอ้ยา เจ็ดร้อยว่าล้าน
ไหวเหรอ
โอ้ยเจ็ดร้อยว่าล้าน
คนเราทำนะ
เจ็ดร้อยกว่าเอ็มมาไหน
เห็นแล้วครับ เจ็ดร้อยสามรวมหมี่ด้วยก็เป็นเท่าไหร่เจ็ดร้อยกว่า M รวมหมี่ด้วยรวมหมี่ด้วยก็น่าจะเป็นสัก สักประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็พันกว่า M อ่ะ เฮ้ยไม่ถึงดิหักลบแล้วก็ประมาณเก้าร้อยกว่า แหมเชิดเขาลงคุก สุดยอดเลยเป็นกลยุทธ์กัน แล้วเขาก็ไปสร้างแลนด์
เอ้ยหัวครับหัวครับ ชิปหายแล้วงานนี้งานเข้าแล้ว
คูณคูณแปดสิบนี่หกร้อยกว่าเองทำไมมันน้อยจังอะ
อุ้ยลดแสนกว่านะ
โอ้ โหพี่ผมไม่ได้กดออกนี่ผมลบเป็นหมื่นเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่เหรอผมไม่ได้กดออกนี่ผมลบเป็นหมื่นเลยเหรอ
ในลบเท่าไหร่
สามหมื่นกว่า
พี่ลบแสน
ดูดีดูพี่แนนนี่แนนชวนอยู่ ซาลบเท่าไหร่
หมื่นสองเอง
ผมลบแม่งลบทีกะลืมไปเลยอะลืมไปเลยว่าเคยลบ ลบทีกะปลูกบ้านได้หลังอะสามหมื่นกว่า เอาแล้วพี่ฟ้าไปไหนอะ
ไป ไป
ไปไปหน่อย
ลบเลย ใครออก
พี่ฟ้าออก
ส่วนพี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พี่ฟ้าต้องไม่ออก เราต้องมาแก้มืออีกรอบนึง คุณเอ้า
ไม่รับไว้หญิง
พี่แนนชวนอะพี่แนนชวนทำอะไรก็ไม่รู้อะ
พร้อมพร้อมไหมพร้อมนะ
เชิญพี่มิ้งแทนเลยไหน
ทำไมอะพี่ฟ้าไปไหนอะ พี่มิงแล้วใครต่อ
พี่ฟ้าออกแล้วล่ะ
พี่จอมอะ
ออกแล้วก็
พี่หนึ่งอะ
นายโดนไปแสนเจ็ดเปล่าๆเลย
แล้วชวนใครอีกชวนใครอีกชวนใครอีกพี่หนึ่งวะ
เอามาอีกแล้ว
แล้วใครอีกอะพี่ฟ้าเหรอพี่ฟ้าอีกคนหนึ่ง เร็วพี่ฟ้าอย่า อย่าช้าช้าครับผม พี่
ทีม
พี่ฟ้าอย่าช้า
เดี๋ยวนะอยู่ที่จุดเก้า
พี่ฟ้า เร็วเร็ว
แรกทีมเรือไอ้เจ็ดไว้นะ
นี้ก็มา